สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเต๋บอลไก่ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งสาย ซอกันตรึม นะครับ ในรูปแบบของเต๋บอลไก่ซอกันตรึมนะครับ จะมีการตั้งสายอยู่ 2 รูปแบบ คือ 1 ตั้งแบบ เรซอน ส่วนรูปแบบที่ 2 การตั้งแบบโดซอนนะครับ ซึ่งการตั้งในรูปแบบที่ 2 นี้จะมีในบางเพลง หรือมีอยู่หลายเพลง ในการเล่นเสียงโดซอน แต่เสียงหลักๆอยู่แล้ว เราจะเล่นเสียงเรซอนนะครับ เราไปดูเสียงเรซอนกันนะครับ การตั้งสายซอกันตรึมในรูปแบบเรซอน ซึ่งสายในจะขึ้นต้นด้วยเสียง เร สายนอกจะขึ้นต้นด้วยเสียงซอน ซึ่งจะมีการไล่เสียงแบบเร มีฟาซอนลาทีโดเร สายในนะครับเราจะเล่นแค่2นิ้ว โดยรวมเป็น3เสียงกับสายเปล่า นิ้วชี้จะเล่นเป็นตัวมี นิ้วกลางจะเล่นเป็นตัวฟา ส่วนสายนอก นิ้วชี้ จะเล่นเป็นตัวลา นิ้วกลางจะเล่นเป็นตัวที ส่วนนิ้วนางจะเล่นเป็นตัวโด นิ้วก้อยเล่นเป็นตัวเร เล่นทั้ง4นิ้วนะครับ สายนอก สายในเล่นแค่2นิ้ว สายในเล่น2นิ้วแต่3เสียงรวมกับสายเปล่า สายนอกเล่นอยู่4นิ้ว แต่มี5เสียงรวมกับสายเปล่านะครับ ส่วนรูปแบบที่2เป็นรูปแบบเสียงโดซอนนะครับ รูปแบบนี้เพลงกันตรึม จะมีไม่ค่อยมากนักนะครับ จะเล่นเสียงโดซอน ซึ่งจะมีการตั้งสายในลงมา1เสียง ให้กำหนดสายในเป็นเสียงโด เสียงโดตัวนี้นะครับ มันจะลดจากเสียงเรมา1เสียงก็จะเป็นโดเรมีฟาซอนลาทีโดเร นะครับ เราจะเพิ่มการ ใช้นิ้วในการเล่นสายในเป็นอีกนิ้วหนึ่งเป็น3นิ้ว รวมกับสายเปล่าเป็น4เสียง เป็นนิ้วชี้เล่นเป็นตัวเร นิ้วกลางเล่นเป็นตัวมี นิ้วนางเล่นเป็นตัวฟานะครับ แล้วก็มาที่สายนอก สายเปล่าเป็นตัวซอน นิ้วชี้เป็นตัวลา นิ้วกลางเป็นตัวที นิ้วนางเป็นตัว โดสูง นิ้วก้อยเป็นตัวเรสูงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเปรียบเทียบเสียงเมื่อผสมวง การเปรียบเทียบเสียงเมื่อผสมวงนี้เมื่อเล่นกับดนตรีสากล เราจะเปรียบเทียบเสียงเรซอนนะครับ ตัวเรนี่ จะตั้งสายในรูปแบบของ D minor ส่วนตัวซอนจะตั้งสายเป็น G minor นะครับ ส่วนรูปแบบที่2เป็นแบบโดซอน ตัวโดเนี่ยเปรียบเทียบเครื่องดนตรีสากลเป็น C minor ส่วนตัวซอนนั้นก็เป็น G minor เหมือนกันนะครับ เราสามารถเปรียบเทียบเสียงเหล่านี้ได้จาก 1 จากคีย์บอร์ดหรืออิเล็กโทนที่เป็นเครื่องดนตรีสากล 2 เครื่องตั้งสายอิเล็กทรอนิกส์ 3 เสียงคนร้องเราต้องตั้งสายให้เข้ากับเสียงคนร้องให้ balance ให้มากที่สุด ส่วนที่ 4 ตั้งสายเปรียบเทียบกับเสียงอื่นอย่างเช่นปี่อ้อมาผสมวงก็ต้องให้ตั้งให้เข้ากับปี่อ้อ มีปี่มาผสมวงก็ต้องให้เข้าตั้งให้เข้ากับปี่นะครับก็ขอขอบพระคุณครับ